การนำข้อมูลจากเว็บไซต์ Facebook LINE หรืออีเมลมาใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลจะต้องทำยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ จะถามค้านนำสืบโดยการเอาผู้พยานผู้เชี่ยวชาญมานำสืบก็ได้หากฝ่ายตรงข้ามโต้แย้งคัดค้านเรื่องความไม่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่ปริ้นแล้วก็ไปนำสืบลอยๆอันนี้มันจะไม่มีน้ำหนัก ผมมีเทคนิคเคล็ดลับ 7 ประการมาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมกัน มีอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ ผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw มาพบกันอีกครั้งในช่วงเราเยอะทิปเทคนิคทนาย เป็นช่วงที่ผมจะเอาสาระน่ารู้เทคนิคเกี่ยวกับการทำงานต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้เรื่องที่ผมจะมาพูดก็เป็นเรื่องที่เชื่อว่าทนายความหรือผู้มีคดีความต่างๆเนี่ยก็มักจะเกิดปัญหาข้อสงสัยกันอยู่เป็นประจำว่าไอหลักฐานการพูดคุยสนทนาผ่านแชทไลน์ผ่าน Facebook การตอบโต้กันทางอีเมลหรือข้อมูลต่างๆที่มันปรากฏอยู่ใน Facebook อยู่ในเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเอามาเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้ไหมสำหรับคำถามเนี่ยก็มีคำตอบง่ายๆเลยนะครับว่ามันสามารถทำได้ตามพรบว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2514 มาตรา 11 ที่เขาได้วางหลักไว้ว่าห้ามไม่ให้ปฏิเสธรับฟังข้อมูลพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์เพียงเพราะว่ามันเป็นพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยกฎหมายได้วางหลักเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานที่มาจากข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ไว้ว่าการชั่งน้ำหนักความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานประเภทนี้มันก็ต้องดูว่าความน่าเชื่อถือหรือลักษณะวิธีการที่ใช้สร้างเก็บรักษาหรือสื่อสารข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นยังไง ข้อที่ 2 คือการเก็บรักษาความครบถ้วนและไม่มีการเปลี่ยนแปลงของข้อความ ข้อที่ 3 คือวิธีการที่ใช้ในการระบุหรือแสดงตัวผู้ส่งข้อมูลรวมทั้งพฤติการที่เกี่ยวข้องทั้งปวงและกฎหมายในวรรคท้ายเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าให้นำความดังกล่าวมาบังคับใช้กับสิ่งพิมพ์ออกหรือปริ้นเอาท์ของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ดังนั้นจากข้อกฎหมายดังกล่าวก็อธิบายได้สั้นๆง่ายๆว่าเว็บไซต์ Facebook หลักฐานการสนทนาผ่านแชทหรืออีเมลหรือข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตมันสามารถนำมาเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้โดยการนำมาเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลก็คงไม่ต้องมานั่งเปิดเว็บไซต์ให้ศาลดูกันนะครับโดยหลักเราก็จะใช้สิ่งพิมพ์ออกหรือปริ้นเอาท์เอามานำเสนอต่อศาลไม่ว่าจะเอามาใช้ในการอ้างส่งต่อศาลการซักถามพยานถามค้านหรือถามติงแต่จะเห็นได้ว่ากฎหมายวางหลักไว้เกี่ยวกับเรื่องความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ไว้ถึง3ข้อดังนั้นแล้วทางปฏิบัติการนำข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านี้มานำสืบในชั้นศาลเพื่อให้มันเกิดมีน้ำหนักมีความน่าเชื่อถือผมมีเทคนิคเคล็ดลับ7ประการมาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมกันมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันครับข้อแรกคือเราจะต้องถามค้านให้ฝ่ายตรงข้ามหรือพยานของฝ่ายตรงข้ามเขายอมรับก่อนว่าไอ้ข้อมูลตรงนั้นมันเป็นข้อมูลของเขาจริงๆตัวอย่างเช่นเราจะอ้างหลักฐานการสนทนาผ่านแชทไลน์ Facebook หรืออีเมลเราก็ต้องถามค้านให้ฝ่ายตรงข้ามเขายอมรับก่อนว่า Facebook LINE หรืออีเมลนั้นน่ะมันเป็นของเขาหากเขาไม่ยอมรับก็ถามพยานฝ่ายเขาหากพยานฝ่ายเขาไม่ยอมรับเราก็ต้องเอาพยานบุคคลหรือบุคคลที่รู้เห็นว่า Facebook หรือ LINE นั้นเนี่ยเป็นของเขามานำสืบต่อศาลเพราะกฎหมายเขาบอกว่ามันจะต้องมีการยืนยันตัวตนได้ว่า ไอ้คนคนนั้นเนี่ยคือคนที่ใช้ Facebook ใช้ LINE ใช้สื่อข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นั้นจริงๆนะครับดังนั้นข้อแรกในการนำสืบอย่าไปนำสืบลอยๆต้องนำสืบด้วยว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนใช้ Facebook ใช้ LINE ใช้อะไรตัวนั้นข้อที่ 2 ต่อเนื่องกันมาการที่จะนำสืบให้เห็นว่าตัวคู่กรณีของเราเป็นคนใช้ Facebook เป็นคนใช้ LINE ใช้อีเมลหรือเป็นเจ้าของ Facebook เจ้าของเว็บไซต์ดังกล่าวจริงเนี่ยเราก็ต้องนำสืบให้เห็นว่าเอ๊ะไอ้ Facebook นั้นไอ้ LINE ตัวนั้นไอ้อีเมลตัวนั้นมันมีการใช้ต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนาน3 ปี 5 ปี 10 ปีไม่ใช่ของที่ใครจะมาปลอมกันได้ในระยะเวลายาวนานขนาดนั้นโดยที่อาจจะมีการลงรูปส่วนตัวของเขามาตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว 7 ปีที่แล้วมีการลงข้อมูลส่วนตัวต่างๆมาอยู่ตลอดมีการลงอัปเดตสถานะที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเขาสัมพันธ์กับข้อมูลของเขาเช่นมีการลงเลขบัตรประชาชนมีการลงเลขบัญชีทะเบียนรถทะเบียนบ้านอะไรซึ่งมันตรงกับของเขาอันเนี้ยมันก็จะทำให้ศาลเห็นว่าไอ้เจ้าของตัว Facebook LINE หรือ Instagram หรือทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นของเขาจริงๆเพราะฉะนั้นต้องนำสืบว่า Facebook LINE Instagram ทุกๆอย่างมันใช้มานานแค่ไหนแล้วข้อมูลส่วนตัวเนี่ยมันเป็นของใครข้อที่ 3 คือต้องนำสืบให้เห็นว่าข้อมูลหลักฐานต่างๆที่ปรากฏใน Facebook ใน LINE ใน Instagram ในอีเมลดังกล่าวเนี่ยมันเป็นข้อมูลเฉพาะส่วนตัวที่ตัวเขามีคนอื่นจะไม่สามารถส่งข้อมูลในลักษณะทำนองเดียวดังกล่าวได้เลยตัวอย่างเช่นการพิมพ์ข้อความตอบกลับมาในเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่คนอื่นไม่มีทางรู้พิมพ์ในเรื่องรหัสเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันชี้ให้เห็นว่ามันเป็นคนอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากเขาคนนี้ก็ต้องนำสืบไว้ด้วยเพื่อยืนยันตัวบุคคลว่าตัวเขาเป็นคนใช้สื่อออนไลน์ต่างๆดังกล่าวจริงข้อที่ 4 คือนำสืบความเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถพิสูจน์ได้ตัวอย่างเช่นเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์เลขที่บัญชีเช่นกดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นี้ก็จะขึ้นไลน์ตัวนี้ซึ่งเป็นของฝ่ายคู่กรณีหรือใช้อีเมลตัวนี้ก็จะขึ้น Facebook ของคู่กรณีใช้เลขบัตรประชาชนนี้ก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นของธนาคารนี้คือมันจะต้องมีการเชื่อมโยง ID หรือเชื่อมโยงข้อมูลส่วนบุคคลของคู่กรณีของเราเนี่ยเข้ากับสื่อออนไลน์ต่างๆอันนี้คือถ้ามีมันก็จะดีมากแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วมันจะนำสืบพิสูจน์ไม่ได้นะครับมันก็สามารถเอาข้ออื่นมาประกอบได้แต่ถ้ามีเนี่ยมันจะหนักแน่นมากๆข้อ 5 คือการขอหมายเรียกข้อมูลผู้สมัครใช้เนี่ยจากบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องตัวอย่างที่พบบ่อยเนี่ยคือการหมายเรียกข้อมูลจากเว็บไซต์พันทิปมานะครับว่าใครเป็นคนสมัครใช้ข้อมูลดังกล่าวเพราะเว็บไซต์พันทิปเนี่ยเขาก็จะมีระบบการสมัครที่ค่อนข้างจะซับซ้อนหรือว่าอาจจะเป็นขอข้อมูลจากผู้ให้บริการอีเมล LINE Facebook ที่มีตัวแทนอยู่ในประเทศไทยซึ่งทางปฏิบัติผมเห็นแล้วส่วนใหญ่ก็ยังค่อนข้างจะขอยากนะครับเพราะว่าตัวบริษัทจริงๆมันอยู่ต่างประเทศแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันขอได้เช่นขอหมายเลขบัญชีขอหมายเลขโทรศัพท์ว่าตัวคันนี้มีคนเปิดเนี่ยอันนี้ก็ควรขอเข้ามาเพื่อระบุหรือพิสูจน์ตัวตนของฝ่ายตรงข้ามหรือคู่กรณีว่าเป็นคนใช้สื่อออนไลน์ตรงนั้นจริงๆข้อ 6 จะต้องนำสืบว่าข้อมูลต่างๆที่มันปรากฏอยู่มันเป็นข้อมูลที่เมื่อส่งมาแล้วมันแก้ไขไม่ได้เราไม่มีโอกาสที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้การนำสืบตัวอย่างเช่นเมื่อส่งข้อความทาง Facebook ทาง LINE มาแล้วเนี่ยตัวเราเองซึ่งเป็นคู่กรณีเนี่ยไม่สามารถไปกดแก้ไปกดยกเลิกได้ยกเว้นฝ่ายตรงข้ามเขาจะกดแก้หรือกดยกเลิกไปเองโดยอาจจะถามค้านนำสืบโดยการเอาผู้พยานผู้เชี่ยวชาญมานำสืบก็ได้หากฝ่ายตรงข้ามโต้แย้งคัดค้านเรื่องความไม่ถูกต้องหรือมีอ้างว่ามีการแก้ไข โดยจะต้องพยายามนำสืบให้ศาลเห็นว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยตัวเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ด้วยตนเองนะครับข้อที่ 7 คือข้อที่สำคัญมากเลย คือจะต้องถามค้านและนำสืบให้เห็นว่าสิ่งพิมพ์ออกหรือ print out เนี่ยถูกต้องตรงกันกับข้อมูลในสื่อออนไลน์ที่เรามาสืบนะครับแน่นอนอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าการนำสืบข้อมูลหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์เราคงไม่ได้ถือโน้ตบุ๊ก <laughs> หรือเราคงไม่ได้ถือแท็บเล็ตอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไปเปิดเว็บไซต์ให้ศาลดูว่าเนี่ยครับท่านมันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ทางบริษัทเราก็จะปริ้นออกมาเป็นกระดาษเนี่ยแหละครับทีนี้ผมแนะนำเลยว่าวิธีการพิสูจน์แบบง่ายๆที่สุดเลยครับไม่ต้องซับซ้อนเลยว่าคือก่อนที่คุณจะปริ้นมาคุณก็ถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนหรือถ่ายตอนปริ้นมาเลยว่าไอ้วิดีโอเป็นอย่างนี้ตอนปริ้นมาก็เป็นอย่างนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามก็โต้แย้งว่าเฮ้ยอันนี้มันตัดต่ออันนี้มันไม่ใช่โน่นนี่นั่นเนี่ยอย่างน้อยๆเรามีคลิปวิดีโอให้ศาลดูว่าผมถ่ายวิดีโอไว้ตลอดนะตอนผมปริ้นออกมาไม่ใช่ว่าผมไปตัดต่อไปตัดบางช่วงบางตอนอันนี้เป็นเทคนิคที่หลายๆคนเองก็อาจจะยังไม่เคยรู้นะครับทั้ง 7 ข้อเนี่ยมันคือหลักเบื้องต้นเทคนิคเบื้องต้นในการนำหลักฐานข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเอามาอ้างส่งเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้อยู่แล้วตามพรบว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์มาตรา 11 แต่ไม่ใช่แค่ปริ้นแล้วก็ไปนำสืบลอยๆอันนี้มันจะไม่มีน้ำหนักคุณจะต้องนำสืบให้เห็นถึงน้ำหนักของข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าวด้วยว่าเฮ้ยมันมีความน่าเชื่อถือยังไงมันไม่สามารถปลอมแปลงได้มันเป็นของคู่กรณีจริงๆโดยนำสืบตามหลักเกณฑ์ทั้ง 7 ประการตามที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับสำหรับข้อมูลเทคนิคในการทำงานเนี่ยผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆแล้วก็ผู้สนใจทุกคนหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็หากสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับผมตอบให้ทุกคำถามอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องsrisunglawนะครับเพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ